พาไปดูทำเลพระรามสี่
ค่ะ
ทำเลเจ้าสัว
อืม
ปั้วทุกแยก เพราะมีเรื่องของทำเลที่มีโครงการ Mixed Use มูลค่าหลายพันหลายหมื่น
อืม
หลายแสนล้านรวมถึงคอนโดพี่แพรวคอนโดเส้นนี้เป็นไงเยอะมาก
ค่ะ อืม เยอะมากค่ะ มีทั้งที่ที่เขาเอ่อปิดตัวไปแล้ว เพราะว่าขายหมดแล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีตัวที่กำลัง resale อยู่นะคะ
ค่ะ
ที่ขึ้นในโซนนี้เยอะมาก
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี้เราอยู่รายการ Property Survey นะคะ อยู่กับจิ๊บอสังหาเรื่องจิ๊บๆค่ะ
ค่ะ แพลวจากบริษัท Realtynate Estate ค่ะ
เป็นที่เขาเรียกว่ารู้กันว่าช่วงนี้เราก็จะทำ
อือหือ
Property Survey หลายที่ครั้งนี้ค่ะ เราจะมาพาไปดูทำเลพระรามสี่
ค่ะ
ทำเลเจ้าสัว
อืม
ปั้วทุกแยกนะคะ
ทุกแยกจริง
เพราะมีเรื่องของทำเลที่มีโครงการ Mixed Use มูลค่าหลายพันหลายหมื่น
ๆอืม
หลายแสนล้านนะคะตั้งอยู่ในทำเลนี้มากมายนะคะ
ใช่ค่ะ
รวมถึงคอนโดพี่แพรวคอนโดเส้นนี้เป็นไงเยอะมาก
อืม เยอะมากค่ะ มีทั้งที่ที่เขาเอ่อปิดตัวไปแล้ว เพราะว่าขายหมดแล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีตัวที่กำลัง resale อยู่นะคะ
ค่ะ
ที่ขึ้นในโซนนี้เยอะมาก
ค่ะ ก็มีโครงการที่ขายโซเอาไปแล้วตั้งแต่ตึกยังไม่เสร็จนะคะ
ใช่
โครงการที่มีการ rebranding ด้วยนะคะ หลากหลายโครงการ
ใช่
อ่ะพี่แพรวตอนนี้เราอยู่ที่แบบหัวลำโพงคือหัวลำโพงเนี่ยเท่าที่ทราบกันก็คือว่าเดี๋ยวจะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าเหมือนกับถูกเปลี่ยนไปเป็นที่บางซื่อเนาะ
ขอ
เพราะบางซื่อเนี่ยจะเปลี่ยนเป็น hub การเดินทางนะคะ
ค่ะ
เขาเรียกว่า hub การเดินทางเรื่องเกี่ยวกับรถไฟเนี่ยเป็นที่ใหญ่ที่สุดใน
อืม
Southeast Asia เลยนะคะ
อืม
ซึ่งตอนนี้ก็มี Mega Project ที่เขาวางไว้เหมือนกันว่าจะให้หัวลำโพงเนี่ยในส่วนของที่เป็นหัวลำโพงเก่าก็จะเป็นทางเข้าสู่
อืม ค่ะ
mixed use
mixed use ด้านหลังนะคะ
ค่ะ ซึ่ง mixed use ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นโปรเจกต์ต่างๆ ที่เขาเรียกว่าน่าสนใจเป็นโปรเจกต์ที่เอ่อเป็นทั้งออฟฟิศเป็นทั้งโรงแรม
ค่ะ
แล้วก็มีคอนโด leasehold แต่ว่าตรงนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่ายังเป็นแผน
อืม
นะคะ ยังไม่ได้แบบสรุปจบว่า
จะเป็นโครงการอะไรใช่
จะเป็นโครงการอะไรนะคะซึ่งตรงนี้เองเนี่ยถ้าเกิดถามว่าถัดจากหัวลำโพงมาในโซนพระรามสี่เนี่ยมีโครงการอสังหาอะไรบ้างนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้เรากำลังขับเข้าไปในโซนสามย่านนะคะ
สามย่านใช่ค่ะ
ซึ่งสามย่านเนี่ยจุด checkpoint ที่สำคัญของอยู่จุดนั้นก็คือจะเป็นสามย่านมิตรทาวน์เนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เพราะในตัวสามย่านมิตรทาวน์เนี่ยเป็นทางห้างสรรพสินค้านะคะ แล้วก็มีส่วนของ Resident อยู่ด้านบนด้วยนะคะ แล้วก็
ค่ะ
ตอนเขาเปิดตัวคืออลังการมาก
ใช่
อ่าแล้วตรงนั้นแน่นอนว่ามันคือจุฬานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีทั้งน้องๆนักศึกษานะคะ
ค่ะ
แล้วก็เอ่อคนทำงานต่างๆนะคะที่ที่จะไปช้อปปิ้งใช้สอยอยู่ในตึกนั้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ โอเค ทีนี้พี่พี่แพรวเห็นตึก
ขอ plan กล้องก่อนนะ
อ่าแผนกล้องนั่นนึงคือจะมีโครงการของ Origin นะคะ
ค่ะ
ตรงนั้นชื่อโครงการอะไรคะ
ตัวนี้เป็น Park Origin ค่ะ ซึ่งตอนที่เขาเปิดตัวนะคะ เขาเปิดตัวด้วยเป็นแบบเหมือน Double Volume นะคะ เป็นห้องสองชั้นนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้โซเอาไปแล้ว
โซเอาไปแล้วนะคะ
ใช
ก็เป็น Park Origin นะคะ
่ ค่ะ
แล้วก็ ถ้าเกิดพูดถึงสามย่านมันจะมียานแม่อยู่ยานหนึ่งค่ะของของอนันดานะคะซึ่ง
ใช่ มีหลายตัวเลยแหละ
ซึ่งตัวที่
เห็นไหมเอ่ย
ที่ดังที่สุดนะเห็นไหมคะเป็นยานแม่สีดำๆอยู่ตรงนั้นนะคะ
จะเจอกับ ไอ ดี โอ คิว จุฬาสามย่านอยู่นะคะซึ่งตัวนี้ขายหมดไปแล้ว
ค่ะ
สี่ห้า ปีแล้วใช่ไหมคะน้องเต้ แต่ทุกวันนี้ยังขาย resale กันแบบมันมากนะคะ
ทีนี้ตรงกันข้ามมาอ่ะเห็นแล้ว
ค่ะ ตรงนั้นจะเป็นจามจุรีสแควร์ค่ะ
สามย่านมิตรทาวน์ก่อนอันนี้ในในภาพนี่คือสามย่านมิตรทาวน์ค่ะ
อ่านี่สามย่านมิตรทาวน์ก่อนนะคะ
สามย่านมิตรทาวน์ก็จะมีส่วนของพื้นที่ที่เป็นเอ่ออาคารสำนักงานนะคะแล้วก็มีคอนโดคอนโดที่อยู่ตรงนี้นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นคอนโดที่เป็น leasehold นะคะด้านหลังสีตึกสีเทาๆ
ตึก
leasehold นี้ชื่อโครงการอะไรคะพี่แพรว
ค่ะ ตรงนี้ชื่อ Triple Y ค่ะ
ค่ะแล้วก็อันนี้
อุ้ยทางนี้ทางนี้ทันไหม
จะเป็นจามจุรีสแควร์
อ่าจามจุรีสแควร์ ส่วนฝั่งตรงข้ามจามจุรีสแควร์นะคะ ที่เป็นวัดหัวลำโพงนะคะ ก็ทะลุเข้าไปนะคะ จะมีคอนโดขึ้นเยอะมากนะคะ ซึ่งจะมีทั้งของเอ่ออนันดาจะเป็นตัว ไอ ดีโอ
ศึกษา
นะคะ ไอ ดี โอ สามย่าน
ค่ะ
นะคะ แล้วก็จะมีของพฤกษาเป็น chapter ทองเอ้ยเป็นตัวนั้นเป็น chapter จุฬาสามย่านนะคะ แล้วก็มีของศุภาลัยประมาณสองตึกนะคะ
ค่ะ แล้วก็ตึกเมื่อกี้ที่ผ่านมาเป็นแอสตันจุฬานะคะซึ่งแอสตันจุฬาเองเนี่ย
โอ้โหไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ
ต้องบอกว่าเป็นคอนโดที่ฮอตมากๆในหลังจากที่เป็น
ค่ะ
ไอ ดี โอ แล้วก็มีแอสตันจุฬาที่ขายดีแต่ว่าคนละ segment กันเนาะ
ค่ะตอนนั้น
โดยปกติแล้วแอสตันก็จะเป็น segment ที่สูงกว่าราคาตอน่เปิดตัว
ใช
สองแสน
ใช่ค่ะ
กว่าๆแล้วแล้วตอนนี้ resale อยู่ที่ประมาณ สองแสนห้าหมื่น นะคะ
ตรงนี้ที่เป็นไซต์ก่อสร้างอยู่นะคะ ก็จะเป็นตัวที่เขาทำเป็นเหมือนห้างสรรพสินค้านะคะกำลัง develop อยู่นะคะ
ค่ะ แล้วก็
ตรงนี้อ่า
ที่เห็นไซต์ก่อสร้างนะคะเป็นดุสิตนะคะ
ค่ะ
โรงแรมดุสิตเก่านะคะซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้ก็จะทำเป็นเขาเรียกว่า mixed use ขนาดใหญ่นะคะ
ใช่กำลัง renovate อยู่
ใช่ซึ่ง
ที่เห็นตรงนี้
mixed use ของดุสิตเนี่ยเขาเขาชื่อว่าดุสิตเซ็นทรัลพาร์คเนาะเป็นพื้นที่กว่าประมาณ
อือฮึ
ยี่สิบสาม ไร่นะคะ
โอ้โห
แล้วก็มูลค่าโครงการกว่า สามจุดหกเจ็ด หมื่นล้านบาทค่ะพี่แพรว
โอ้โหยิ่งใหญ่อลังการมากนะคะ
ขออนุญาตมาฝั่งนี้
มาฝั่งนี้ค่ะพี่จิ๊บมันมันเยอะอะ <laughs> ไม่รู้จะ present ฝั่งไหนนะคะ
<laughs> อันนี้โครงการอะไรคะพี่แพรว
ตัวนี้นะคะจะเป็นเอ่อวันแบงคอกอ่าใช่
วันแบงคอกนะคะ ซึ่งวันแบงคอกนะคะเพิ่งแถลงข่าวไปแถลงข่าวไปว่าเออมีผู้รับเหมานะคะมาร่วมนะคะถึงหกเจ้านะคะมูลค่ากว่าโหเป็นแสนล้านอะแล้วก็ที่สำคัญคือพัฒนาพื้นที่อยู่ประมาณ
เซ็นสัญญาอือหือ ใช่
หนึ่งจุดสาม ล้านตารางเมตรค่ะ
ตารางเมตรใช่ค่ะ
นะคะก็ถือว่าเป็นโครงการ mixed use น่าจะขนาดใหญ่เป็นอันดับต้นๆของประเทศนี้แล้วนะคะก็แค่ขนปูนทีก็
ค่ะ
เขาเรียกว่ารถติดกันเป็นแถวนะคะ อันนี้โครงการ One Bangkok ค่ะของเจ้าสัวนะคะ
ค่ะ ขวามือนี้นะคะก็จะเป็นโครงการของอนันดาอีกหนึ่งโครงการนะคะ ที่ตอนแรกอ่ะเขาเปิดขายไปละแล้วทีเนี้ยเขามา rebrand ใหม่เป็นตัวโคโค่ซึ่ง co กับดุสิตธานีใช่เขาก็จะทำให้เป็นเหมือน
ดูสิ ค่ะ
Branded Resident นะคะก็คือมีการดูแลของดุสิตธานีนะคะ ขอมาฝั่งด้านนี้บ้างค่ะพี่จี๊บเดี๋ยวเราจะเห็นนะคะ ตรงสี่แยกตรงนี้นะคะ นี่คือแยกคลองเตย
อันนี้นะคะเป็นโครงการ
มา
Med Park นะคะ ค่ะ ก็จะเป็น Mixed Use นะคะ
ใช
ชื่อโคร่งการก็คือเป็น Park พระรามสี่เนาะ อยู่ในแถวนี้
ใช่แล้วก็ไปโรงพยาบาลด้วย ถ้าเกิดเราเลี้ยวซ้ายนะคะเลี้ยวซ้ายตรงนั้นเนี่ยก็จะมี office building เยอะมากเลยนะคะเอ่ออย่างเช่นเลครัชดาอ่าแล้วก็ซ้ายมือตรงเนี้ยมันคือศูนย์สิริกิติ์ที่เขากำลัง
ค่ะ ค่ะ
renovate ใหม่นะคะ
ซึ่งต้องบอกว่าถ้าเสร็จแล้วก็ค่อนข้างอลังการเหมือนกันนะคะ บนพื้นที่กว่า เจ็ดหมื่นแปดพันห้าร้อย ตารางเมตรนะคะ
ใหญ่มาก
ซึ่งน่าจะเสร็จประมาณกันยาปี หกห้านะคะ
ใช
อัน่นี้ก็น่าสนใจเหมือนกัน
อ่า
อันนี้ก็โครงการนี้เป็น
ค่ะ
park นะคะ
ค่ะเดอะพาร์ค
ถัดมาจาก park นิดเดียวพี่แพรว
ค่ะ
ถัดมาจาก park แค่นิดเดียวคือฝั่งคนละฝั่งของถนนนะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็น เอฟวายไอ
ตึก เอฟวาย ไอ
นะคะ
ค่ะ
ก็อันนี้อยู่ที่ตึก เอฟ วาย ไอ แล้วนะคะ ตรงข้ามก็จะเป็นตลาดคลองเตยที่เราคุ้นชินกันดีนะคะ
ค่ะ
โอเค แล้วก็เป็นแบบ
นี่เขาเรียกว่า
โอเคโครงการไลฟ์นะคะ
มาพระรามสี่อโศกนะคะ
ใช่พระรามสี่อโศก ซึ่งโครงการนี้ค่ะ ต้องบอกเลยว่ายังเป็นโครงการ presale อยู่เนาะก็ใครสน่ใจก็ทักทายกันมาได้นะคะ
ใช
เราก็ดูแลโครงการ
ของ เอ พีเหมือนกัน
ขายหลากหลายโครงการของ เอ พี เหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะขอขอให้ดูฝั่งนี้นะคะลูกค้าหลายคนนะคะเนี่ยใกล้ถึงตัวอีกคอนโดหนึ่งค่ะพี่จิ๊บที่บริษัทเราเวลทีเอสเตทมาขายเยอะมากนะคะก็คือโอกะเฮาส์นะคะคนจะชอบถามว่าพระรามสี่มันจะดูแห้งๆไปไหมพี่แพรวมันมีอะไรให้ทานบ้างนะคะนี่เลย
บิ๊กซี
ซ้ายมือบิ๊กซีใหญ่มากขวามือคือโลตัสแล้วก็มีสวนเพลินนะคะสวนเพลินเขาก็จะเป็นอเวนิวนะคะที่มีร้านค้ามีแมคโครอยู่ด้านในมีสตาร์บัคร้านอาหารเกาหลีนะคะเยอะมากนะคะแล้วก็ที่เราจะเห็นตรงนี้ก็คือตึกมาลีนนท์ด้านข้างตึกมาลีนนท์ก็คือสำนักงานใหญ่เอสโซด้วยนะคะนี่เห็นยังโอกะเฮาส์ครับ
อือฮึนี่โครงการ โอกะเฮาส์ค่ะ
location เขาดีมากนะคะตัวโอกะเฮาส์ทะลุซอยตรงเนี้ยซอยแสนสบายนะคะ
อืมอืม อือฮึ
นั่นคือ บี ที เอส ทองหล่อ
บางคนอาจจะติดว่าพระรามสี่เองเนี่ยไม่ได้ติดรถไฟฟ้านะคะ
อืม
แต่ว่าคนที่อยู่ย่านนี้ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นคนที่ใช้รถยนต์ส่วนตัว หรือถ้าใช้รถไฟฟ้าเนี่ยก็มีเส้นทะลุไฟรถไฟฟ้าได้ในหลากหลายซอยนะคะ
อืม ใช่ค่ะ
นี่พุ่งตรงว่าตั้งแต่เส้นพระรามสี่เนี่ยถ้าเกิดปักหมุดนะว่ามีโครงการที่เราขายอะไรบ้างเยอะมากนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น
ใช่
ใครที่สนใจจะซื้ออสังหาค่ะอสังหาเรื่องจิ๊บๆมีให้เลือกเยอะมาก
ค่ะ
แล้วแน่นอนทุกที่ราคาดี มีโปรโมชั่นต่อนนี้สิ้นปีแล้วเดือนธันวาแล้วนะคะ
ใช ใช่
ขออนุญาตเป็นแซนตี้นะคะ เรามีโปรโมชั่นอะไรบ้างคะ
ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะถ้าเกิดว่าเราจองคอนโดนะคะลูกค้าจองคอนโดมูลค่าสี่ล้านขึ้นไปนะคะจะร่วมลุ้นนะคะ iPhone สิบสาม นะคะสิ้นปีกันเนาะค่ะ
ค่ะ ซึ่ง สิ้นปีจะมีจับฉลากนะคะ ต้องซื้อแล้วก็โอน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นใครที่ยังลังเลอยู่ว่าเฮ้ยปลายปีแล้วไม่รู้จะซื้ออะไร
อืม
นี่
นี่
วิธีคนรวยป่ะปลายปีแล้วไม่รู้จะซื้อคอนโดที่ไหน
ซื้อคอนโดเล่นๆ <laughs> ค่ะ
นะคะ หรือสรุปแล้วอสังหายังน่าซื้อจริงอยู่หรือเปล่าหรือที่ไหนมันเหมาะกับเราจริงๆ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ทีมของอสังหาเรื่องจิ๊บๆช่วยดูอสังหาตรงนี้ให้ได้นะคะ